ที่จังหวัดชัยภูมิตามอำเภอต่างๆมีผลไม้นานาชนิดที่ปลูกได้ทั้งทางภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกและภาคกลางเกษตรกรชาวจังหวัดชัยภูมิเมื่อนำมาปลูกเป็นผลไม้เศรษฐกิจแล้วได้มีผลผลิตออกสู่ตลาดได้รับการยอมรับด้วยรสชาติที่อร่อยมีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นเป็นสินค้าส่งออกต่างประเทศซึ่งในขณะนี้ได้รับการรับรองมาตรฐาน GI แล้วมากกว่า ห้า ชนิดโดยผลไม้ล่าสุดคือส้มโออำเภอบ้านแท่นได้รับการรับรองส้มโอคุณภาพมาตรฐาน GI จังหวัดชัยภูมิสร้างรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กว่า เก้าสิบสอง ล้านบาท นายอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยนายคมสันรองเมืองนายอำเภอบ้านแท่นนางสาวกังสดาลชาตกุลเกษตรจังหวัดชัยภูมินายสายันจินดามาศผู้จัดการวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปลงใหญ่ส้มโออำเภอบ้านแท่นร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลส้มโอหวานบ้านแท่นและของดีอำเภอบ้านแท่นที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาชัยภูมิซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามหญ้าที่ว่าการอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิเพื่อสร้างการรับรู้และภาพลักษณ์ที่ดีของส้มโอบ้านแท่นผลผลิตคุณภาพเด่นของจังหวัดชัยภูมิผลักดันให้เป็นสินค้าส่งออกที่มีมาตรฐานและเปิดโอกาสให้เกษตรกรผู้ประกอบการโอท็อปและประชาชนในท้องถิ่นได้นำสินค้าและบริการมาจำหน่ายรวมทั้งยังเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิมีการเพาะปลูกส้มโอมาเกือบ สี่สิบ ปีโดยมีนายบุญมีนามวงเกษตรกรรายแรกที่ริเริ่มนำมาปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันมีพื้นที่ปลูกประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ไร่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ผลผลิตมากกว่า สามพัน กิโลกรัมราคาขายกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทถึง สี่สิบห้า บาทสร้างรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กว่า เก้าสิบสอง ล้านบาท ส้มโอบ้านแท่นเป็นส้มโอที่ได้รับการจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ลักษณะผลกลมแป้นเปลือกผิวเรียบสีอมเหลืองต่อมน้ำมันละเอียดเปลือกค่อนข้างบางเปลือกด้านในมีสีขาวและสีชมพูเนื้อสีขาวอมชมพูอยู่ในลักษณะแกะออกง่ายกุ้งนิ่มเป็นเงารสชาติหวานอมเปรี้ยวมีน้ำมากแต่ไม่แฉะไม่มีรสขมและรสชาติเปรี้ยวอมหวานโดยปกติส้มโอบ้านแท่นจะเริ่มมีผลผลิตออกสู่ผู้บริโภคระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนของทุกปี
อันนี้น้ำน้ำยำเนี่ยก็จะมีน้ำปลา น้ำมะขามเปียกแล้วก็ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
ต้องคำใหญ่ๆนะกินส้มโอเนี่ยเทคนิคให้อร่อยต้อง
ค่ะ
อ่าแม่ค้าครับ ยำ
ค่ะ
ยำส้มโอบ้านแท่นมีอะไรเคล็ดลับไหมว่าทำไงถึงจะอร่อยสุดนะฮะ
อ๋อเคล็ดลับเหรอคะ
ครับ
เคล็ด เคล็ดเคล็ดลับเราไม่ใช้ผงชูรสค่ะเราจะใช้ เอ่อเราจะใช้วัตถุดิบ ที่ในพื้นที่นะคะ แล้วน้ำยำเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ สารที่เป็นอันตรายค่ะก็จะมีแค่ น้ำมะขามเปียกน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำปลาค่ะ
ครับนอกจากนั้นล่ะฮะ
ต่อจากนั้น ใส่ใจค่ะ
ใส่ใจ
ใส่ใจแล้วก็จะ
และก็ใส่ปาก